พี่น้องมื้อนี้ฝนตกนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณยามมื้อเช้านี่ประมาณ 7-8 โมงฝนก็เซาแล้วยายไฝสิพาพี่น้องไปหาเก็บกระปูค่ะได้คุถังแล้ว ไปหาเก็บกระปูนา ปูทางนี้เขาเจ้าสิออกมาไต่ช่วงฝนตกลิ้นเช้าใหม่ๆสิปูจะออกมาไต่หลายถ้าเบิ่งสิไปเก็บปูจะเอาจัก10กว่าตัวก็พอละค่ะ
สอนของงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ เขาจะงามคักงามแหน่แต่ของงามเป็นการแต่ของงามเป็นการตัดหญ้าคันเทียบพร้อมเบิ่งดู งามคัก อีกระปูละขวดหูแล้วบัดนี้พี่น้องปูบ่ค่อยไต่แล้วคันในช่วงมาหันนี่โอ้ยฝนตกลิ้นมันสิเก็บเอาบ่หมดปูขวดหูแล้ว
เจอแล้วหนึ่งตัวอยู่ถนนค่ะนี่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  นี่นี่นี่อึ๊บ เนี่ย ได้แล้วตัวหนึ่ง เจออีกแล้วตัวใหญ่เลย ท่านพอพี่น้องเบิ่งดูนี่นี่นี่ เข่าทางหลังเข่าทางหลัง เข่าทางหลัง นั่นได้แล้ว จับปูต้องจับข้างหลังนะคะแบบนี้อีกแล้วหนึ่งตัวเนี่ยแลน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  คมข้างหลังแบบนี้แล้วก็ล็อกไว้เลย นั่น อีกตัวหนึ่งเอาได้บ่ได้อยู่ นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมธรรมชาติความสวยงามของเขาแล้วก็มาเบิ่งผักกระโตว่าครับพี่น้องเบิ่งดู ในไหหน้าเพิ่นนี่ทางบ้านคอเนี่ย ผักธรรมชาติเพิ่นสิหลายหลาย ผักอีเฮียนผักพายน้อยผัก ในตำนานต่างๆนี่ค่ะ อันนี้คือผักกระโตว่าพุ่นน่ะ แมนหมดนี่พี่น้องพุ่นอากลากอยู่แมนหมดนี่ ผักกระโตวาหรือผักโหบเหบนะคะ บางพื้นที่บ่ยั่งหรอเด้อยู่น้ำไห้น้ำหน้าจังสิ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดู เจออีกแล้วค่ะตัวใหญ่ค่ะ อย่าหนีบข่อยเด้อ งามบ่คะ ปูสีม่วง แม่ไฟสิมากมากโซนนี่ค่ะพี่น้องนี่เบิ่งดู โซนนี่ทงหน้าแถวนี่เคยมากับแม่แด่เด้นี่มาถ่ายคลิปมาเล่นมาเที่ยวอยู่แถวนี่กับแม่แด่สมัยแม่แด่มาไล่สดน้ำ นี่ค่ะสิมีเถียงหน้าหลายเถียง บรรยากาศดีค่ะ เขางามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เถียงนาก็เป็นตานอนเล่นดีพร้อมมึงดูค่ะ อีกแล้วเนี่ยเอ้ยลงหูจ้อย <laughs> แลนลิดตรงในหูพี่น้องจ๋าปูเขาก็ขวดหูแล้วแหละช่วงนี้ บ่ได้จ้อยตัวนี้เกือบประทันพี่น้อง ปูม่วงใหญ่พุ่นปูกามโค้ง นี่ปูขวดหูแล้วพี่น้องนี่มีแต่หูปูเด้นี่นี่ พุ่นน่ะ มันก็เลยบ่ค่อยไต่หูปูแต่คันแท้คันนี้เป็นสิบสิบเศร้าๆเลยพุ่นน่ะเห็นบ่เนี่ยเขาเริ่มขวดหูแล้วตัวนี้ เขาก็ขวด จกเอาแล้วก่อน เออ หนีบหนีบ <laughs> หนีบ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  ทันไหม เห็นบ่พี่น้อง ตั้งแต่ขั้นแท้ขั้นนี้เป็นสิบสิบหู้ไหมสิบสิบเศร้าๆหู้พุ่นน่ะมีแต่หู้อีปู อีกแล้วหนึ่งตัวนี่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  เอา เราเป็นปูนิ่มตัวนี้ เจออีกแล้วหนึ่งตัวพี่น้องได้10 กว่าตัวแล้วเด้บางตัวยายไฟก็บ่ได้ทาย อันนี้ตัวน้อยพอเท่าๆ เบิ่งหู้เพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะเพิ่นขวดหู้แล้วเพิ่นมีแต่หู้ปูเด้นี่มีแต่ขวยปู เพิ่นน่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็เลยบ่ฝนตกเพิ่นก็เลยบ่ค่อยออกมาไต่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหู้แล้ว เห็นบ่ ตัวนี้อยู่ในหู้นี่กำลังสิออกจากหู้ติ เอ้านั่นเห็นบ่นั่นนั่นนั่น อยู่ในหู้ หู้ท่านนี่เลิก หู้เพิ่นบ่ทันได้เลิกตัวนี้ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง คมไปเลย ได้อีกแล้วค่ะ เก็บแป๊บเดียวพี่น้องว่าจะเอา10 กว่าตัวมันได้เกือบ20 ตัวแล้วตอนนี้ แต่ปูม่วงสวยๆ เก็บไม่ถึงชั่วโมงนะคะเนี่ย